ขอให้ลูกหลานทั้งหลาย ที่ได้ยินได้ฟัง จะเดินไปในสถานที่หนึ่งที่ใดหรือจะอยู่ในสถานที่หนึ่งที่ใดก็ปลอดภัยทุกสิ่งประการ ขอให้ปราศจากการตายโหง ขอให้ปราศจากการตายห่า ขอให้อยู่แก่ตายเอง ถ้าคนไหนมันจนก็ขอให้หายจนเสีย ถ้าคนไหนมันรวยก็ขอให้รวยจริงๆไป มีอายุมั่นขวัญยืนไปท่านลูกหลานเอ้ย
คำเตือนครับคลิปนี้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันทุกรูปแบบนะครับสนับสนุนแต่สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับสวัสดีอีกครั้งนะครับมาพบกับแนวทางหวยลาวทุกวันจันทร์และวันพฤหัสนะครับ เวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับซึ่งทางเลขเด็ด77จังหวัดนะครับก็ได้นำเสนอสถิติหวยลาวนะครับให้คอหวยที่ต้องการแนวทางหวยลาวหรือต้องการเจาะเลขเด็ดลาวนะครับนำสถิติหวยลาวที่จะออกในงวดล่าสุดไปวิเคราะห์กันนะครับสำหรับเลขเด่นลาววันนี้จะมีอะไรบ้างก็ไปรับชมกันเลยครับ เลขทุกเลขเนี่ยมีโอกาสเคลื่อนบ้างนะครับให้ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ สำหรับเลขเจาะ2ตัวมีดังนี้นะครับ เลขทุกเลขนะครับมีโอกาสเคลื่อนได้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ และขอย้ำอีกทีนะครับว่าทั้งหมดนี้เป็นแค่แนวทางให้ทุกคนเนี่ยมีสติในการเลือกซื้อกันด้วยนะครับ และสำหรับทีเด็ดชี้เป้าวันนี้ก็คือ ขอขอบคุณนะครับที่สละเวลาอันมีค่ามารับชมคลิปนี้อย่าลืมนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้สติในการคิดและวิเคราะห์ด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยหรือหาเลขเด็ดฟรีติดต่อเข้ามาได้นะครับใต้คลิปด้านล่างช่องทางการติดต่อผมก็ทิ้งไว้ให้แล้วนะครับและสำหรับช่องทางการติดต่ออื่นๆนะครับ Facebook ของเราก็มีนะครับแวะเข้ามาอ่านข่าวสารดีๆกันได้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ